นี่ครับพี่น้อง บ่าวโยใส่บ่ทันแล้วอยู่ครับ ถืกแล้วครับ โอ้โห ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเอ้ย ใหญ่อีหลี พี่น้องเห็นบ่ครับ สบายดีครับพี่น้องอยู่กับบ่าวโยวิถีอีสานอีกคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโยวิถีอีสานมาไส่เบ็ดผู้เดียวเด้อพี่น้อง นี่นะครับ เปิดหมายใหม่เนาะพี่น้อง ไส่เบ็ดอยู่หน้าพ่อเฒ่านะครับ บ่าวโยบ่มีคนถือกล่องให้เด้อพี่น้อง ตามไปอันนั้นยามช่วงแลงๆนะครับ เพราะว่าจะมีอันนั้นช่วงแลงๆอาจจะมีคนถือกล่องให้บ่าวโยวิถีอีสานนะครับพี่น้อง เด้อพี่น้องมื้อนี้ หมายใหม่นะครับ เปิดหมายใหม่อยู่อันบ้านหนองคู ตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้อง ไปพบกับบ่าวโยวิถีอีสาน มื้อแลงเด้อพี่น้องตอนนี้บ่าวโยสิไส่เบ็ดก่อนเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง บ่าวโยใส่บ่ทันแล้วอยู่ครับถือแล้วครับ โอ้โห โอ้พี่น้องเห็นบ่ครับ โอ้ ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเอ้ย ใหญ่อีหลี พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ ปื๊ด ใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บ่าวโยใส่บ่ทันแล้วเนาะพี่น้อง นี่ครับ โอ้พี่น้องหมานแล้วครับมื้อนี้บ่าวโยหมานแล้ว เอา นี่ครับพี่น้อง ถือปลาคอ โอ้ยแบตผมเบิดเนาะพี่น้อง โอ้เสียงเลย อุ้ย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  ว้าพี่น้องตัวงามอยู่ครับผม เฮ้ยบ่าวโยวิถีอีสาน มันมากับแม่บ้านเนาะพี่น้องแม่บ้านเพิ่น เอาถือกล่องให้นะ นี่เนาะครับพี่น้อง ปลาคอตัวงามเนาะพี่น้อง บ่าวโยวิถีอีสานแต้มที่ 3 เนาะพี่น้อง แต้มที่ 2 บ่ได้ถ่ายนะครับ ไปติดตามชมตอนต่อไปครับ นี่ครับพี่น้อง ถืกอีกแล้วครับ ปลาหยังวะ พี่น้องเอ้ย บ่าวโยหมานแล้วเนาะพี่น้อง ปลาหยังวะ โอ้ ปลาค่อครับพี่น้อง นี่ครับ
เอ้า ถุงปลาอยู่ไสอ้วน
อยู่ในเฮานี่ละ ถืกปลาค่อครับพี่น้อง ปลาค่อกั้ง นี่ครับผม ปลาค่อกั้งครับพี่น้อง กะสิอันนั้นบ่ค่อยแจ้งปานใดเนาะพี่น้อง แบตกล้องบ่าวโยอ่อนนะครับ บ่าวโยเพิ่งชาร์จ กำลังเอาเพาแหว่งมาใส่เนาะพี่น้อง อยู่กับแม่น้องเบสครับผม กะบ่าวโยวิถีอีสานเนาะพี่น้อง แม่น้องเบสถือของหลายอย่างนะครับ ห่วยห่วยห่วย ตกน้ำซะเนี่ยล่ะ นี่พี่น้อง ปลาค่อกั้ง ไปติดตามชมตัวต่อไปเด้อพี่น้อง บ่าวโยสิปลดเบ็ดก่อน ปลดปลาออกจากเบ็ดก่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวโยได้ยินเสียงพี่น้อง ได้ยินเสียงปลาบ่อนตามๆ อยู่พี่น้อง ไปชมกันเลยครับ อู้ พี่น้องครับ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ครับผม อุ้ย เดี๋ยว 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 แม่น้องเบส ถือกล้อง ถือกล้อง ให้แม่น้องเบสถือกล้องเด้อพี่น้อง วางก่อนก็ได้ตัวนี้ อู้ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ อยู่ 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 อยู่
ช็อตเด็ดเลยค่ะ
โอ้ นี่ครับผม บ่าวโยวิถีอีสานครับ เอ้ย พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บ่าวโยได้แต้มที่ 5 แล้วพี่น้อง โตลุ่นๆ งามๆ เลยครับ ไป เดี๋ยวบ่าวโยปลดเบ็ดก่อนเด้อพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ได้ลุ้นอีกแล้วครับพี่น้อง อู้ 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 ปลาหยังวะ ปลาหยัง ปลาหยัง ปลาเข็งใหญ่ อู้ ใหญ่อีหลีพี่น้อง เอ้ย พี่น้อง ใหญ่บ่ครับ ไป ถอยขึ้นไป โอ้
ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
ตัวใหญ่ตัวงามครับพี่น้องบ่าวโยวิถีอีสาน ยาม รอบแรงเนาะพี่น้อง เนาะ บ่าวโยจิอันนั้น ก่อนพี่น้อง พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่ดีครับปลาเข็ง
เหมือนปลาเข็งเลี้ยงเลยเนาะ
ว่าเป็นปลาเข็งซีพีครับพี่น้อง ปลาเข็งหน้านะครับนี่ ไปเดี๋ยวบ่าวโยปลดอันนั้นปลาออกจากเบ็ดก่อนเด้อพี่น้อง ทีนี้แล้วครับพี่น้อง ปลาคอกัง นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องตัวน้อยๆนึง ปล่อยบ่วะ ปล่อยเนาะ ปล่อยดีกว่าพี่น้อง พี่น้องครับ อยู่บ่เนาะพี่น้อง โอ้ยหลุดครับพี่น้อง โอ้ยเบ็ดผมโกงไหม โอ้ รอติดตามชมตัวใหม่ครับ พี่น้องผมได้รุ่นอีกแล้วครับ ตัวหน่อยคือตัวใหญ่ ใส่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ถือปลาคอกังอีกแล้ว นี่ โอ้ตัวใหญ่เพิ่นสิมากินครับผม เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวผมสิให้ อันนั้นปลาคอใหญ่มากินเนาะพี่น้อง เอา พี่น้องผมหมานอีกแล้วครับบ่าวโยหมานอีกแล้ว นี่ครับพี่น้อง ถือปลาคอนะครับซ้ำนี่ผมก็เอาครับ ปล่อยไปกัน นี่ครับ ตัวใหญ่เติบอยู่เนาะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ไปไหนครับแต่กะพอปนอยู่เนาะพี่น้อง ไปบ่าวโยสิปลดเบ็ดก่อนปลดปลาจากเบ็ดครับพี่น้อง
วางไว้เลย
บ่าวโยว่าสิปลดปลาเนาะพี่น้องแต่กะหลังตรงขามเนาะพี่น้องพี่ หลังตรงขามถือของใหญ่ครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ หลังตรงขามคือถือของใหญ่เนาะพี่น้อง นี่ครับโตปลานี่ โอ้ยบ่าวโยสิปลดก่อน เดี๋ยวให้แม่น้องเบส ใช่แล้วบ่ โอ้พี่น้องครับผม
ว้าว ตัวเบ้อเร่อเลย
บ่าวโยมาแล้วพี่น้อง นี่บ่าวโยมากับแม่น้องเบสเนาะพี่น้อง แม่น้องเบสเป็นคนถือกล่องนะครับ นี่พี่น้องเอ้ย งามบ่โตงามเนาะแม่น้องเบสเนาะ
งามค่ะ ตัวใหญ่ อ้วนว่าซั่น
หมานครับผมมื้อนี้ เฮียโอเพิ่น บ่ว่างเนาะพี่น้อง ใส่กับแม่น้องเบสครับ บ่าวโยปลดเป้าอย่าเบ็ดก่อนครับ ครับพี่น้อง พ่อชอเด็ดครับ อู้ปลาเขาแตก ใช่ละเบ็ดข่อย นี่พี่น้องเบ็ด พี่ครับเอียน นี่ เอียนใหญ่เนาะพี่น้อง ใครได้มันอยู่เนาะครับ อู้ใหญ่อีหลีพี่น้อง เอาแม่น้องเบสถือกล่องมั้ง ว่างไว้ก่อนตัวนี้ ถือดีๆ บาโยปลดเบ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย ปลาเขาไม่ใหญ่ข่อยบ่ยังเลย โอ้ ใช่ล่ะ เป็นให้มันใส่
ปาดเอียน
โถู
ตบไงเลยพี่น้อง
โถดเอียน
ปาด ที่จะได้เสียออกไตนั่นน่ะเนาะ
ใช่ล่ะ
ให้หัวมัน ปาด อู้ สุดยอดเลย
อู้พี่น้อง
<laughs>
อู้ใหญ่อีหลี
ใหญ่คัก
ใหญ่คักใหญ่แน่ อู้เกือบแม่นรุดครับพี่น้อง นี่นะครับ เอียนโตหันพี่น้องอุ้ย ใหญ่อีหลีปลาขอเฮากับตัวใหญ่เลยพี่น้อง ไปปลาโยหมานั่นล่ะไป ย่ามต่อครับผม นี่พี่น้อง หลังนี้นะครับเบิ่งจากสถานการณ์แล้วปลาเขาแตก นี่ครับเบ็ด นี่ครับพี่น้องเบ็ด เบิ่งจากสถานการณ์แล้วปลาเขาแตกครับ เป็นเมืองเลยเนาะพี่น้อง เอา บอยโยที่ทำการ อันนั้นปลดเบ็ด ออกจากปลาเขาก่อนพี่น้อง ผมเบิ่งแล้วน่าจะเป็นเอียนนะครับน่าจะเป็นปลาไหลพี่น้อง นี่พี่น้องครับผม บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ลูกบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ก็ พองามๆพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับซอสเด็ดครับผม บ่ฮู้ว่าเป็นปลาหยังเนาะพี่น้อง มันบ่อนตามๆอยู่ ใส่ปลา เฮ้ยปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่
เดี๋ยวทางว่างอันนี้ก่อน
เห็นตาลบ่พี่น้องนะ เรือๆมันครับ นี่ นั่นเนาะพี่น้อง นะครับตามเรือๆมาเป็น เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ้าว เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับพี่น้องปลาดุกใหญ่ครับ โอ้ยใหญ่อีหลีใหญ่อีหลีหรอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบาโยปลดเป้าจากเบ็ดก่อนครับพี่น้องอยู่กับบาโยวิถีอีสานยามเช้านะครับ ยามเช้ารอบเช้าเด้อพี่น้อง หลังนี้โกงลงงงเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่อยู่นะครับ อยู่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  อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ เป็นป้าหยังเนาะ โอ้ยปลาคอพี่น้อง คอกัง หลังแหลกคอกังนี่เนาะพี่น้อง หลังแหลกแหงมานครับนี่ บาโยมาผู้เดียวเนาะพี่น้อง ถือกล่องผู้เดียวครับ นี่ครับ นี่เนาะพี่น้องนี่ครับ โต๊ะพอปนอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวบาโย ปลดเปล่าจากเบ็ดก่อนพี่น้อง หลังนี่ก็ถือกันครับพี่น้อง นี่ครับใต้เนาะพี่น้อง ถือกระของใต้ครับ พยายามหลังต่อไปเลยครับผม พี่น้องครับหมานแล้วพี่น้อง นี่ ปลาขอใหญ่ครับพี่น้อง บ่อยู่หมานแล้วเห็นว่าพี่น้องนี่ โอ้โหอยู่นี่ เดี๋ยวบ่อยู่ปลดอันนั้น ปลาก่อนพี่น้องแป๊บนึง นี่ครับพี่น้อง อู้ใหญ่ดีพี่น้องตัวนี้ มันไม่น้อยๆเด้อนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ประมาณโตแล้วประมาณ4 ขีดเนาะพี่น้องประมาณ 4-5 ขีดครับ ไป ติดตามชมโตต่อไปเลยครับผม นะครับสรุปยอดยามเช้าเนาะพี่น้องนี่ครับ ได้หลายตัวอยู่เด้อพี่น้องมีตัวใหญ่เนาะครับ บ่มีคนถือกล่องให้บ่าวโยเนาะพี่น้องบ่าวโยก็ย่านมันตกน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำมันก็หลายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโยเทลงให้เบิ่งตัวนี้ยอดมื้อคืนครับผม นี่ตัวนี้ตัวอยู่ในอันนี้ยอดมื้อคืนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโยเทเบิ่งครับ นี่เนาะพี่น้องตัวนี้ยอดมื้อคืนครับ ผมสิเทก่อนได้ยอดอันนี้ยอดมื้อคืนครับพี่น้อง นี่ครับ ยอดมื้อคืนนี่ปลาดุกสองเนาะครับปลาคอนี่หลายโตอยู่ครับแต่ว่ามันตาย ผมก็เลยให้แม่น้องเบสเพิ่นเอาไปใส่ตู้เย็นไว้อยู่บ้านเนาะพี่น้อง ครับตัวนี้ยอดมื้อเช้า ได้หลายได้พอ
บ่ได้เมื่อไรก็
ไผ
ป้า
ตัวไว้นี่ติ เอาเมื่อตัวตาย นี่ครับตัวนี้ยอดมื้อเช้าให้พี่น้องเทเบิ่ง นี่ครับ สรุปก็ได้หลายเติบ นี่ครับพี่น้อง ถ้าบ่รุดได้หลายกว่านี้ครับ
เอ้ยสามเนี่ยบ่บกเลย
นี่มันมาแต่ไส
ป้าสานี่เอง
ฮะ สาเฮานี่นะ
แล้วก็ใหญ่เลยที่กายใหญ่เฮ็ด
มันปลาดุกนาบ่นี่
ปลาดุกธรรมดาบ่
โอ้
ใกล้มันขอหัวหันหวานขึ้นลอยมากินปอดปอด ปอนแล้ว
นี่ปลาดุกนาเลยคุณผู้ชม
ปอนมันหนาแรงเลย กินมันเหลือจะเดียวแล้ว
นี่พี่น้องครับปลาดุกนา พอเราปลาดุกนาได้อพี่น้อง ออกไปหยังล่ะ นี่ครับ ยอดมันขึ้นก็ยอดมันเสาครับพี่น้อง เบ็ดบาโยซ้ำนี่ครับ เบ็ด70หลังครับพี่น้อง สาย EP เบอร์100ครับแล้วก็หมากเบ็ดปลาสลามเบอร์14ครับพี่น้องเหยื่อหมาน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโยวิถีอีสานและทีมงานเด้อพี่น้อง ขอบคุณ FC ใหม่และก็ FC เก่าครับ ที่เข้ามาติดตามบ่าวโยวิถีอีสานเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับ แล้วก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นี่นะครับ กดกระดิ่งครับ เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารของบ่าวโยวิถีอีสานและทีมงานเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ แล้วพ้อกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง